สวัสดีครับวันนี้เรามาดู ลูกอมผงบอลขาวของหลวงปู่ทิม วัดระหารไร่ครับ ซึ่งลูกอม ชิ้นนี้ ผมได้มา ด้วยความบังเอิญจาก รุ่นพี่ท่านหนึ่งครับก็เขามอบให้มาบูชาแล้วก็ศึกษาในส่วนของ ลักษณะ ลูกอมแล้วก็ ส่วนประกอบต่างๆซึ่งซึ่งผมเองก็ไม่ได้ช่ำชองลูกอมเท่าไหร่เพราะว่า ในส่วนของพิมพ์ พิมพ์ไม่แน่ไม่นอนครับเพราะว่าเป็นลูกอมครับไม่มีแม่พิมพ์ อะไรแน่ชัดซึ่ง เราจะต้องดูในส่วนของ ส่วนประกอบหลักๆในส่วนของ ผงประกอบต่างๆซึ่งต้องดูในส่วนของวิธีการจัดสร้างเดี๋ยวเรามาลองมาแกะดู แกะดูภายในกันนะครับ แป๊บหนึ่ง มาชมในส่วนของ องค์ประกอบ อ ของลูกอมต่อครับ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับก็ก็ลองศึกษาในส่วนของ อื่นๆเพิ่มเติมครับอันนี้ผมเอามาให้ดูคร่าวๆว่า ลักษณะลูกอม ขนาดแล้วก็ สี แล้วก็มวลสารต่างๆตอนนี้น่าจะหายากแล้วครับก็ก็ต้อง ก็ต้องลองดูดูดูกันไป ครับ ซูมอีกนิดนะครับ โอเคครับได้ประมาณนี้ ขอหมุนนะครับ โอเคครับ คงเป็น วิทยาทานสำหรับท่านที่ศึกษาลูกอมคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะผมเองก็ ก็ไม่ได้ช่ำชองอะไรมากเท่าไหร่ โอเคครับ